มาสร้างคิดถึงสาวแป้งก่อนสิแจ้งคิดพ้อหน้ามน จากไปเฮ็ดงาน ห้างใหญ่อยู่แถวฝั่งธน ถิ่มอ้ายไว้เมืองอุบล ย้อนความจนเมื่อหนาวปีกลาย ปีหนึ่งแล้วนอ ที่บ่รอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่นอน้องลา บ่ส่งข่าวมาเป็นตาหน้านาย ใส่ว่าไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชาย ล่วงเลยมาถึงปีปลาย แป้งกระจายมาสร้างบ่เจ สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อ ม.6 ของ กศน. แล้วละนอคือถิ่มซื่อๆ เคยสัญญารัก เมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นฮอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้ง อยู่ดีมีแฮง อย่ามีเภทภัย ขอวอนให้น้องแป้งนวลแพงคิงแพงใจ ได้เงินรีบกลับไวๆ วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิก ชาวเครื่องเสียงนะครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวสินค้าจากทางเพจร้านคมซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเจอกันก็ วันนี้ค่ำๆหน่อยพี่น้องนะครับ วันที่เท่าไหร่แล้วนี่ วันที่ 14 นะครับ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับ กับช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกา 44 นาที นะครับ ก่อนรับชมคลิปทุกครั้งพี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อนะครับ ฝากพี่น้อง นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับ ทุกๆช่องทาง นะครับ ที่ทางเราได้ ทำการอัปเดตสินค้าให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทางเพจ นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยเด้อนะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ Facebook นะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ท่านกำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับอ่ะวันนี้เรามีสินค้านะครับ ใหม่มือหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮิตติดตลาดมากเลยนะครับตอนนี้มีกันหลายรุ่นนะครับคาปามีกันหลายสี นะครับที่เราเลือกมา <laughs> นะครับ ที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นใหญ่สุดของนะครับ Power Amp 4 Channel นะครับมาตินนะครับตัวนี้เป็นรุ่น MX41600 นะครับรุ่นรองเราไปจะมี MX1 41300 นะครับแล้วก็รุ่นที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปจะเป็นรุ่น MX1800 นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องดูนะครับสังเกตได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหญ่สุดหม้อแปลงนะครับตัวแกนขาวๆนี่มันจะเหลือนิดเดียวพี่น้องนะครับบางรุ่นก็จะเป็นแกนที่มันเหลือยาวๆลงไปเลย นะครับตัวนี้หม้อเต็มนะครับน้ำหนัก40กว่ากิโลนะครับคาปา2ชั้น นะครับนี่คาปาบรรจุไฟ2ชั้นนะครับชั้นละ16ตัวรวมเป็นทั้งหมด32ตัวนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูใกล้ๆก่อนนี่ นะครับเห็นไหมพี่น้องนะครับมันจะมีชั้นล่างด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวเสริมไฟนี่นะครับมันจะมีชั้นล่างด้วยพี่น้อง นะครับ18 นิ้วชั้นละ2ดอกนะครับที่เราได้ทำการทดสอบไปเมื่อกี้นะครับน้ำเสียงที่ได้ก็ถือว่าโอ้พี่น้องนะครับนัวมากเลยนะครับเร่งติดมือพี่น้องนะครับเร่งติดมือไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมนะครับกลางแหลมเมื่อกี้ก็ช่องละ2ดอกนะครับเบสช่องละ2ดอก นะครับส่วนกำลังวัตต์พี่น้องนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับที่8โอห์มนะครับ4โอห์มน่าจะเกือบ 2,000 อยู่หรอกพี่น้องนะครับ นะครับน่าจะเกือบได้พี่น้องนะครับ แต่จริงๆ power amp พวกนี้ก็นะครับก็ประมวลภาพจากไส้ในนะครับประมวลภาพจากหม้อแปลงได้เลย นะครับแล้วก็ประมวลภาพจากการใช้งานจริงนี่แหละดีที่สุดนะครับใช้งานจริงก็เมื่อกี้ทดสอบเป็น18นิ้วนะครับ2ใบนะครับ18นิ้ว2ใบนะครับช่องที่1ที่ผมขับเมื่อกี้ นะครับน้ำเสียงที่ได้ก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่ง นะครับถือว่าใช้ได้เลยเป็นดอก Challenger 1,200 วัตต์นะครับก็ถือว่าอิ่มอยู่ นะครับถือว่าอิ่มอยู่ตัวนี้เป็นสินค้ามือแรกนะครับ มีแค่2แท่นเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับได้มา4แท่นนะครับลูกค้ามารับเอง1แท่น แล้วก็จัดส่งให้พระอาจารย์ท่านอีก1แท่นนะครับเหลือ2แท่นเท่านั้นนะครับกับราคาที่ถูกแสนถูกพี่น้องคุ้มสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับราคาอยู่ที่ตัวละ 15,900 บาทนะครับ นี่นะครับ รุ่น MX 41600 นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดเลยนะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ ดูเลยนี่ครับ นี่สวยๆ แน่นๆ นะครับ ไส้ในนะครับ ใครชอบนะครับ ผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0630564876 นะครับ 0630564876 นะครับ งานเซ็ตคาราโอเกะเซ็ตเล็กๆ นะครับ แท่นเดียวจบเลยนะครับ เบสกลางแหลมมอนิเตอร์นะครับ ได้เลยนะครับ ราคา 15,900 บาทนะครับ ราคานี้ผมรวมจัดส่งฟรีให้ถึงที่เลยนะครับ ค่าส่งประมาณ 300-400 พี่น้อง <laughs> นะครับ โอ้ มันหนักพี่น้องนะครับ หนักจริงนะครับ นี่ขนาด 3U พี่น้องรุ่นนี้นะครับ อ่ะ นะครับ ใครชอบหรือว่าใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานจริงเป็นยังไง แนวน้ำเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์เดียวนะครับ จะโทรสายตรง หรือท่านจะแอดไลน์นะครับ ได้หมดนะครับ 0630564876 นะครับ เราไม่เน้นขายอย่างเดียวนะครับ เราเน้นนะครับ พี่น้องที่มีอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ พวก power amp นะครับ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ อยากเอานำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ ผมส่งรูปภาพมาดูได้ทางแชทนะครับ ทางไลน์เด้อนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้นะครับ หรือว่าจะซื้อไปเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาได้ทุกกรณีนะครับ อ่ะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ทดสอบให้พี่น้องได้รับชมกันทุกคนเลยนะครับ ชวนรู้สึกว่า ชวนมันว่า <laughs> ค่อยก็ได้เนาะนะครับ ยิ่งค่ำยิ่งมืด บ่ได้แก้ บ่ทันได้ถอนพี่น้องนะครับ อ่ะ นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ที่จริงสินค้าเรามีเข้ามาหลายตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะค่อยๆ อัปเดตให้กับพี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆ เด้อนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามทั้ง 3 ช่องทาง Facebook เพจ แล้วก็ YouTube นะครับ ฝากพี่น้องสมาชิกทุกๆ ท่านครับผม